หมูกรอบเปิ้นเด็ดมาก หนังกรอบมันบางๆ เลย น้ำราดเปิ้นก็หอม เปิ้นมีหมูกรอบ หมูแดง ไก่ย่าง สามอย่าง รวมอยู่ในจานเดียว ถูกใจ๋ลุงมากๆ คนสายใจ๋อย่างลุงเนี่ยชอบกิ๋นหลายๆ อย่าง ขนมจีบไส้หมูหอมมาก ได้กลิ่นจิ๊กโจวแล้วก็กระเทียมเจียว กลิ่นเข้ากั๋นดีขนาด บะหมี่เกี๊ยว เกี๊ยวลูกใหญ่ๆ น้ำซุปก็อร่อยเด็ดเข้มข้น บ่เหลือสักหยดเลย ลำแต๊ๆ ครับ วันนี้ลุงหนึ่งมากิ๋นในตั๋วเมืองเจียงใหม่ แถวคูเมืองแจ่งศรีภูมิเน่อ ร้านนี้จื้อร้าน ช.โภชนา ขายบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบ ร้านเก่าแก่มีมาหลายสิบปี๋มากๆ แล้ว มา ตวยกั๋นมาเลย วันนี้ลุงหนึ่งสั่งกรอบหมูแดงไก่ย่างสามอย่าง รวมอยู่ในจานเดียว ถูกใจ๋ลุงมากๆ เพราะคนอยากกิ๋นสามอย่าง ก็สั่งมาได้ในจานเดียว บ่ต้องกิ๋นสามจาน ลุงชอบไก่ย่าง หมูกรอบ หมูแดง กิ๋นได้ครบในจานเดียวเลย มา อันนี้หมูกรอบมาก่อน เพราะลุงเป๋นสาวกหมูกรอบ หนังกรอบมาก เนื้อนุ่ม มันบาง หอมน้ำราด สุดยอด อันนี้เป๋นไก่ย่าง บ่ค่อยเจอร้านตี้ขายข้าวหน้าไก่ย่าง เพราะบางทีลุงก็ชอบกิ๋นไก่ย่าง ชอบกิ๋นหนังไก่ ร้านนี้เปิ้นย่างมา หนังกรอบ น้ำซอสเดียวกับหมูแดงหมูกรอบและซอสเปิ้นหอมมาก คนสายใจ๋อย่างลุงเนี่ยชอบกิ๋นหลายๆ อย่าง มาดูไก่ย่างกั๋นแหมกำ ต้องราดน้ำจิ้มไปหน่อย เมินๆ นานๆ เจอข้าวหน้าไก่ย่าง ลุงชอบ มันบ่เหมือนร้านอื่น ไก่ย่างเปิ้นเนื้อนุ่มหนังกรอบขนาดเลยเน่อ ก็มีผักเล็กน้อยนะ ผักชีมันช่วยหื้อบ่เกิดความเลี่ยนนี่เน่อ เอาหมูแดง หมูแดงเปิ้นแห้งนิดๆ เน่อ บ่ได้มันชุ่มฉ่ำมาก แต่สาวกคนตี้บ่ชอบกิ๋นมันก็น่าจะชอบอยู่ แต่บ่ได้ถึงแห้งมากนะครับ อันนึ่งทางหมูกรอบ เพราะหมูกรอบเปิ้นเด็ดมาก ดูดิ หนังกรอบ มันบางๆ เลย แทบจะบ่หันมันเลยอะ น้ำราดเปิ้นหื้อมาเยอะเลย สาวกหมูกรอบชอบ ลำแต๊ๆ เลยหมูกรอบร้านนี้ น้ำราดเปิ้นก็หอม หวานนิดเดียว เค็มนิดเดียว กลมกล่อมดีมาก เปิ้นแนะนำว่าร้านนี้ต้องกิ๋นกับพริกขี้หนูเหียหน้อยนึ่ง นี่ ใส่พริกขี้หนูเข้าไป อื้อหือ ขาแซ่บ ใส่หื้อสะใจ๋ หนังกรอบมากๆ ได้กลิ่นพริกขี้หนูขึ้นหูดังเลย ขึ้นจมูกมากๆ ต้องแก้เลี่ยนด้วยต้นหอมสดนี่เน่อ อันนี้บะหมี่เกี๊ยวเป็นโรยหอมเจียวมาเยอะมาก น้ำซุปเป็นเข้มข้นมากขอบอกเกี๊ยวลูกใหญ่ๆใส่มาหลายลูกเลย ขอจิ้มน้ำพอก่อนเนาะ ซุปหอมเชงเชง บะหมี่เปิ้นเหนียวนุ่ม ซุปเปิ้นหอมมาก มาดูเกี๊ยวน้ำกัน เกี๊ยวน้ำต้องใส่หมูแดงตัว เกี๊ยวเปิ้นนุ่มมาก เปิ้นต้มมาให้สุกกำลังดี ไส้ข้างในนุ่ม คำใหญ่ๆเลย ใส่หมูมาเยอะมาก สาวกหมูแดงต้องมาให้ได้เนอะ เพราะว่าหมูแดงแบบที่บะติดมันเนี่ย มันเข้ากันกับบะหมี่มากๆ เกี๊ยวเราได้ texture ของหมูแดงเลยครับ น้ำซุปก็อร่อยเด็ด ถ้าคนจีนบอกว่าเชงเชงเข้มข้น ตอนมาใหม่ๆร้อนมาก แต่ตอนนี้จะหมดแล้ว บ่เหลือสักหยดเลย ของเขาดี ลำแต๊ๆครับ ก็มีขนมจีบ อันนี้แบบโบราณโบราณหน่อยนะ ลูกบ่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นลุงจะต้องกินกำสองลูก จิ้มจิ๊กโชว์ก่อน แล้วก็เอามาจิ้มกระเทียมเจียว นี่ ไส้หมูหอมมาก ไปกินจิ๊กโชว์แล้วกับกระเทียมเจียว กินเข้ากันดีขนาด เคี้ยวแบบเนียนๆไปเลย ไส้เปิ้นมีรสหวานนิดๆ เค็มหน่อย จัดจ้านดีอยู่นะ บ่ได้จืดชืดเนอะ แต่จริงๆ ช.โภชนาเนี่ย ร้านเก่าแก่ ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง ข้าวไก่ย่าง เปิ้นลำ หอม น้ำซอสเด็ดขาดมาก เข้มข้น บะหมี่เกี๊ยวก็ดี ใครสาวกเกี๊ยวน้ำแบบต้มสุกๆเนี่ย น่าจะชอบ เกี๊ยวลื่นคอดีมาก น้ำซุปเด็ดขาด นี่ โดยเฉพาะสาวกหมูกรอบ ต้องกินให้ได้เนอะ ช.โภชนาเนี่ยนะ ที่จอดรถอาจจะหายากเล็กน้อย แต่วนๆดู ร้านเจ๊เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ถ้าปีนี้ก็ 51 ปีแล้วค่ะ
51 ปีแล้วนะครับ ช.โภชนานี้
ค่ะ
เจ๊เปิดร้านกี่โมงอะครับ
7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงค่ะ
อ๋อ 7 โมงนี่มาได้กินเลยแน่นอนนะครับ
ค่ะ แต่ส่วนมากลูกค้าก็ 6 โมงครึ่งก็มาละ
อ๋อ นี่ลูกค้าขาประจำกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางทีมาถึงบ่าย 3 ก็หมดลึงแล้วหรือเปล่าครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะถึงบ่าย 3 เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเจ๊มีวันหยุดก่อนะครับ
อ๋อ เดือนหนึ่งเราจะหยุด 2 วัน
ประมาณวันไหนครับ
วันหยุดนี่เราไม่แน่
อ๋อ วันอาจจะมีธุระหรือว่า
ใช่ ใช่ ใช่
ก็ต้องหื้อเปิ้นได้พักเหมือนกั๋นเนาะครับ
ค่ะ
เปิ้นเปิด 7 โมงเมื่อเจ๊าถึงบ่าย 3
ค่ะ
วันหยุดถ้าเปิ้นมีธุระ และหื้อพนักงานได้พักผ่อน เปิ้นก็หยุดประมาณเดือนละ 2 วัน
ค่ะ
ดูจากหน้าเพจหรือตรงไหนบ่ฮู้เนาะ
ก็บางทีลูกค้าก็โทรมา
อ๋อ
ค่ะ ส่วนมากลูกค้าโทรมา
ถ้าใครสงสัยก็โทรมาถาม
ค่ะ โทร ใช้ระบบโทร
ครับ
ค่ะ
มากิ๋นกั๋นนะครับ ช.โภชนา ร้านเก่าแก่ 51 ปี๋ คู่เมืองเจียงใหม่มานานมาก
ค่ะ
ข้าวหมูกรอบหมูแดง บะหมี่เกี๊ยว ขนมจีบ ลำแต๊ๆ เลยครับ
ค่ะ ถ้ายังไงขอฝากร้าน ช.โภชนานะคะ